กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสำบายดี FC ทุกท่าน สำบายดีสุขุสุคนผู้ที่เขามาส่งคลิปส่งมายังเงินพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้อง
นางบี
ทางนี้ก็สิเป็น บ่อนครัวอยู่ครัวกินเนาะพี่น้อง
5,000 กีบเนาะลานหน่อยเฮาเนาะนางบีเพิ่นก็มาอุปโมทนาปัจจุปัจจัย5,000 กีบเด้อ ลูกเอ้ยความเจ็บเจ้าอย่าสู่ได้ความไข้เจ้าอย่าสู่มีปรารถนา
เสร็จลาบบ่เอ้ย
ได้ มันมุ่งคุณเจ้าคุณลูกแม่เด้อ ให้มีสุขภาพเข้มแข็ง ให้มัน
อ้วนแท้เนาะ
เด้อ
มันเด้
เฮ็ดใส่เที่ยงแน่เนาะนี่เฮ็ดใส่เพลแน่นี่เนาะ
เฮ็ดถ่าเขาเจ้า เขาเจ้ามาฮอดสิได้ย่อนะ
โอ้
เป็ดตัวบักใหญ่
ผู้ใด เนาะ อยากมาต่อยอด อยากมีชื่อมีเสียงนำแม่
นั่งดีๆ ย่างดีๆ จังได๋ตกปุ
อยากมาอุปโมทนา
ฟ้าโธ่ สาวๆ ทางนี้เฮ็ดหยังเนาะ
เนาะ
สบายดี
พี่น้อง
ร้อยกินส้ม ร้อยกินส้มนี่
มาเป็นต่างยากเลย
เบิดแล้วแหละ ยังเหลือสองหน่วย
โอ้ย ทางนี้สิเป็นบ่อนครัวอยู่ครัวกินเนาะ
อยู่ทางบ้านเนาะ
เออ เป็ดสองโตพุ้นเนาะ
เด้อ เนาะ ลูกๆ หลานๆ เนาะ
อย่าไปต้มหลาย ต้มพอดีสองสามถ้วยนะ สมมุติว่าพาข้าวสามพาก็สามถ้วย สี่พาก็สี่ถ้วย แล้วก็จบ
บ่ต้องใส่หลายเนาะ
โอ้ย พ่อเฮาคือนั่งขับไปเด้ บ่มีปัจจุปัจจัยไทยทานบ่ อย่าพ่อเฮาเนาะ
ไผอันนี้นะ บ่ โอ้ย พี่น้องกันกะลงกันละบัดนี้ อ่ะฮะ
สวัสดีป้าลุง
งาม
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เพิ่นนี่บ่เอาผ้าลงมา เอาหม้อนะ โอ้ย
เอาผ้าบ่หม้อ
ทอดปลาก่อน
เพิ่นผู้เอาผ้าเอาหม้อมาเลย บ่เอาผ้ามา
ต้มแล้วดูหัวมันแล้วก็ต้ม ซี้นมันก็เอาในนี่เลยนะ เอาก็ได้
มาค้าง
พอ พอ
อ้าว เออ เป็ดตัวเดียวบ่ คือจะห้ามแนมเห็นอยู่ตาราง มันไปขึ้นมาข้างบ่ได้นะ
ตัวเดียวกันนะ
บ่ <laughs> เป็ดสองโตเนาะ อัวแล้วไปแนมหาแต่เต่ามันเอาไปทางใดเลย
ยกขึ้นมาพี่ มันใส่ผัก ผัดกับกบ ต้มข้าวเปียก
เป็ดตัวเดียวกินหมดดอก
ตัวบักใหญ่เนาะปู่
ตัวใหญ่ทั้งปลานะ
โอ้ย
ปลาเนี่ยเห็นได้ปลาน่ะ
ก้อย ก้อย
ก้อยบ่
เออ มีปีก็ปีมาใส่อีกอ่ะ
ปี
ต้มหัว
ทางใดมีเนาะ ปี
ผ่าให้แน่เด้อ หัวมันน่ะผ่าให้แน่
อ่ะ ผ่าปลานี่
ผ่าหัว ผ่าหัวปลา
จะต้ม
ต้มมันจะสุกไว
ผ่า ผ่าบ่อ้าย
บ่ฮ้อนปานใดดอก ต้มเนาะ ต้มมันฮ้อน ต้มมันสะนี่
ผักกระโดนน้ำเฮือนไทยมี แซ่บเนาะ ก้อยมันต้องผักกระโดน
<laughs> อีหยังเป็นตาแซ่บ
นั่นแหละน่ะซอยจุด
<laughs>
ตั้งในน้ำลายใหญ่เลย
ว้า
ไว เบิดเลยก็ได้สิมากินน้ำเบิดแล้วน้ำลายใหญ่ของท่านเบิด
เนาะ
โอ้ย สานั่นน่ะและสา
ซอยซอยซอยกันยังซอยน้าก็บอกมันหมดได้เรื่อง
มามาเฮาสิซอยเจ้านี่มาไปซอยแล้วได้สิบ่แซ่บนะไปซอยได้นานๆตัวน่ะ ถ้าย่านบ่คือเจ้า
แม่ครัวสวด
ปลานี่เรา เออปลาปลานั่น
เนาะ
ใส่
ต่อยอดต่อคาน เพื่อว่าให้มีพละกุศลผลบุญเนาะ การสร้างสา หรือว่าแขนส่งแขนแอวเนาะ
นาเอาเคียงน้อยมาให้เฮานะ
ความเจ็บ
บาดนี้ผ้าได้บาดบ่มี
ความไข้เจ้าอย่าสู่มีเด้อ ทั้งเฒ่าเจนแม่ออก
กินด้วยน้ำเลย
บ่อยู่ใกล้
นาเคียง
เนาะ ผ้าไปคุ้มครองอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลเด้อ ปีต่อไป
ส่วนทางนั้นก็ประชากรในบ้านเฮาก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง บ้านนาโมงอันเดียวกัน แต่ว่าคุ้มหนองแต้เนาะ
มาซอยกันแน่เฮ้ย มาซอยตอกแน่ ตอนไปน่ะ
มื้อนี้ก็มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย มีอันพี่ทางอันออส เออ บ่ พี่ทางมาเลเซียเนาะ
ซอยแน่ ค่อยๆ เด้อ มือกูได้
พี่ทางมาเลเซียพี่น้อง เพิ่นอันฝากเงินมาเนาะ สมทบ
ยังนั่งมาเตย
ซื้อผ้าเข้าวัดเนาะพี่น้อง วัดหนองแต้ คุ้มนาโมงเฮาแหละ เป็นหมู่บ้านเดียวกัน ต่างแต่มีสองวัดเนาะ แบบเป็นคุ้มไผคุ้มมันหั้นนะพี่น้อง สาวซุยสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งรายชื่อเนาะ
บ้านหนองแต้เฮาเนาะ เป็นการสร้างการสาพัฒนาเนาะ เงินมา
ฉันเมื่อยย่าง ฉันก็แล่นเอาเว้ย
เฮาที่รถมีมาก็บ่เป็นเรื่องลูกหลานเฮาเนาะ
เอาอันนั้นมา มันนี่เก็บไว้ใส่ต้ม
นี่เด้ อันนี้เอาใส่ต้ม
มาแต่ไส
มาแต่บ้านพี่น้อง มาแต่เบิ่งงัว เบิ่งหญ้าให้งัว งัวจอยมาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เปิดแล้ว สบายดีพี่น้อง
ลักเปิดกล้องพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เลิกงานยามดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเขามามื้อนี้เลิกงานยามดีเพิ่นน่ะ ทางหลังก็สิเป็นเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง
มาโอโปโมทนาที่ออกอีเนาะ ให้ดีเนาะ เนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้มาให้เห็นเจ้าเป็น
สาวซุยก็สิมาบอกข่าวดีพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีงาน คือว่าพี่ทางมาเลเซียเพิ่นฝากเงินมาให้อันมาซื้อผ้า ผ้าปูนอบทองพี่น้อง เข้าวัดบ้านเฮา เป็นเงินจำนวนอยู่ ค่าผ้าน่ะ 30,000 อุ้ย บ่แม่น 13,500 บาทพี่น้อง อันรายชื่อเพิ่นก็เนาะ
อัน
อีพ่อเอ้ย มีดบ่มีบ่
ออนนัชชา
มีดเจ้าบ่มีบ่มีด
แก้วอุดร อันพี่ออนนัชชา เอ้อ แม่นบ่เนาะ
มาเปลี่ยนมา
แม่นบ่ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง คิดซะก่อน ลืมชื่อ ได้แล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่อ่านตัวไทยบ่ค่อยตกค่อยแตกปานใด
ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง
ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ คันตัวไทยแบบว่าเขียนเป็นไทยอีหลี แบบมันฟ้องบ่ออกเป็นลาวนะพี่น้อง ก็อ่านบ่ค่อยตกแตกปานใดดอก อันชื่อพี่ออนนัชชา แก้วอุดรเนาะ พร้อมเพื่อน แล้วก็ครอบครัวเพิ่น พร้อมกับหมู่เพื่อนเพิ่นนำ แล้วก็กับครอบครัวเพิ่น เพิ่นก็มีน้ำใจใส่ศรัทธาเนาะ ฝากเงินมาบริจาค แล้วก็สร้างพระเข้าในวัดเฮา ตอนนี้ก็ยังรออยู่ แต่บ่แม่นวัดนาโมงนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคุ้ม บ้านเดียวกันแหละ แต่ว่าเป็นคุ้มโนนสว่าง อันนี้แบบบ้านใหญ่บ้านน้อยนะพี่น้อง แต่บ้านใหญ่นะ บัดแล้วค่อยเอาเข้านำหลังก็ได้ เพราะว่าก็ยังสิมีอันอยู่ดอกวัดบ้านใหญ่ก็ดีเนาะ ยังสิได้แผ่ผายใหญ่กว้างอยู่ บัดเฮาแจกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้มันก็แล้วแล้ว แล้วก็เลยเอาเข้ามาวัดนี้เสียก่อน
ก็ให้พรเพิ่น ให้พรแน่
ขอให้อันพี่ออนนัชชาเนาะ พี่ออนนัชชา และก็เพื่อนเพิ่น และก็ครอบครัวเพิ่น ทุกครอบครัวเนาะ ที่เพิ่นมาร่วมบริจาค ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง ถ้ารอเบิ่งพระ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มั่งมีเนาะ
ก็ขี่รถมา
ได้บุญกุศลสมที่มาสร้างพระสร้างเจ้าในวัด ตอนนี้ก็หมู่บ้านก็ลงมาทุกหลังคาเฮือน แต่มันบ้านบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ลงมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วก็เฒ่าแก่แนวโฮมเพิ่นลงมาเตรียมฮับพระ ตอนเพิ่นกำลังเดินทางมา แต่ว่ายังบ่ทันฮอด อีกจักหน่อยหนึ่งก็คือสิฮอดสิถึงล่ะพี่น้อง ก็องค์ใหญ่ส่ำกันกับในวัดหั้นแหล้ว ในข้างในหั้น แต่ว่าเพิ่นหาก็ได้องค์หนึ่ง และยังขาดอยู่องค์หนึ่ง ก็ขอบคุณพี่ออนนัชชาและเพื่อนเพิ่นเนาะ และเพื่อนนั้นพี่ออนนัชชาและที่มาร่วมสมทบให้วัดเฮาได้สององค์ ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ
ไปเก็บไป ไปเปลี่ยนสีเลย
มารอเบิ่งเนาะ ตอนพระมาเพิ่นก็สิทำการแห่
ว่าแล้วมาเอาหน่อย เขามาเอาในป่ามาลาบน่ะ
คันอยากว่าติ
พาขึ้นไปเบิ่งทางหัวแจกบัดนี้ ทางนี้กำลังเมนูเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ฮะ
น้ำเริ่มบก
เป็นต้มปลา
เออ ปลาสามตัวจงมาปลาลาบเหนียวน่ะ ต้มปลา เห็นปลาสามตัว
ปะ
เออ โอ้ย ซ่อน
ตอนนี้ก็คือใกล้ๆ สิลงมาฮอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไผก็ต่างรอคอยคือกันเนาะ คันไดสิหักแล้ว ยืนเหิงมื้อนั้นกว่ากะตกปุแล้วนะ เจ๊เลาไปไสแหละ ฮะ มาแต่ถ่ายคลิปทางเฮือนครัว พี่น้อง คลิปนี้กะลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้อง กราบสบายดี
สบายดีบ่ สบายดี บ่บอกเพิ่นเนาะ
<laughs> เฮาก็บ่ได้บอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
มาทำบุญ